มาชวนเพื่อนๆทำ cookie ข้าวโอ๊ตต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสกัน เนื้อ cookie กรอบอร่อยทำได้ไม่ยาก เราจะเริ่มจากการที่ใช้เนยจืดและนิ่มผสมเข้ากับน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายขาว คนส่วนผสมให้เริ่มละลายเข้าด้วยกันแล้วใส่ไข่ไก่ไป1ฟอง ใช้ทั้งลูกเลยนะ จากนั้นก็ตามด้วยกลิ่นวานิลา พอคนส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดีเราก็จะใส่พวกวัตถุดิบที่เป็นของแห้งลงไป เช่นแป้งสาลี ผงฟู McGarrett เกลือและผง cinnamon เราจะทำการร่อนส่วนผสมทุกอย่างลงไปในโถผสม อย่าใส่ลงไปในทีเดียวเดี๋ยวเนื้อแป้งเนี่ยจะเป็นก้อนติดกัน เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้ววันนี้เราทำ cookie ข้าวโอ๊ตเราก็จะใช้ Rolled Oats ของ McGarrett เป็นแผ่นข้าวโอ๊ตแบบเต็มเมล็ดนะ ใช้ประมาณ 150 กรัม จากนั้นก็ใส่เนื้อลูกเกดเพื่อเพิ่มความอร่อย เราจะทำการตักแบ่ง cookie ของเราด้วยสกู๊ปตักไอติมนะเพื่อนๆ ใช้งานง่ายเนื้อ cookie ที่ได้เนี่ยจะปริมาณเท่ากัน แล้วหาอะไรกดด้านบนสักเล็กน้อย เวลาอบ cookie ออกมาจะได้สวยๆ เราจะทำการอบด้วยไฟ 170 องศาประมาณ 15 นาทีนะเพื่อนๆ ตอนอบเสร็จใหม่ๆเนี่ยกลิ่นหอมไปทั้งบ้านน่าทานมาก ใครที่สนใจทำ cookie ข้าวโอ๊ตเนี่ยสามารถหาซื้อสินค้าของ McGarrett ได้ที่ร้านค้าชั้นนำใกล้บ้านทั่วไปได้เลยนะ แล้วใครที่สนใจทำขนมหรือเบเกอรี่ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูสูตรและเมนูเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page McGarrett Bakery หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ McGarrett ได้เลย สูตรขนมเยอะมาก